สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ผมก็มาดูต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนกับความร้อน อที่ถือว่าร้อนจัดเลยนะครับ อตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับหรือว่าบ่ายสองโมงครึ่ง ของวันอาทิตย์ที่สิบสี่ เมษายนหกเจ็ดนะครับ ตอนที่ถ่ายทำคลิปตอนนี้นะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศานะครับ ตามที่ผมวัดดูนะครับ สี่สิบเอ็ด องศาถือว่าร้อนมากๆนะครับ ขนาดนั่งในร่มเนี่ยอายร้อนมันจะ ตีเข้ามานะครับตีเข้ามา แบบแสบหน้าเลยนะครับ ถือว่าร้อนมากๆ วันนี้ก็มาดูนะครับ อาการทุเรียนช่วงนี้นะครับ ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที กับอุณหภูมิ สี่สิบเอ็ด องศานะครับ กับการให้น้ำนะครับ กับการให้น้ำที่ผมให้เมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้านี่ให้น้ำห้าสิบนาทีนะครับ กับหัวสปริงเกอร์ สองหัวแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ใบก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ ดูใบนะครับ ถือว่า ยุบนะครับ ขนาดใบแก่นะครับอันนี้ใบแก่นานแล้ว นะครับ อันนี้ก็ ใบพวกนี้ก็เป็นใบอ่อนนะครับเป็นใบอ่อนอยู่ อ่าก็ถือว่าใบ ใบใช้ได้นะครับ เนี่ยใบมันจะเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับ ก็ถือว่าสะสมอาหารได้ได้ดีนะครับ กับการให้น้ำห้าสิบนาทีนะครับตอนนี้ อุณหภูมินะครับไม่ต่ำกว่า สามสิบแปด สามสิบเก้า แต่ละวัน วันนี้ก็พุ่งปรี๊ดเลยนะครับ สี่สิบเอ็ด องศา เดี๋ยวไปดูดินนะครับดูที่ดิน ที่มีการให้น้ำนะครับให้น้ำแบบห้าสิบนาทีเมื่อเช้านะครับ อันนี้ผมก็ทำความสะอาด ที่บริเวณโคนต้นนะครับ ตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่งนะครับ เมื่อเช้าผมให้น้ำอยู่ที่เจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับเมื่อเช้านี้ นะครับ ให้แบบห้าสิบนาทีนะครับ ดินก็มีความ มีความชุ่มนะครับมีความชุ่ม นี่ครับ ก็ถือว่ายังชุ่มนะครับ ถอนหญ้านะครับผมถอนหญ้า ถอนหญ้าเมื่อวานนี่ครับรากทุเรียนนะครับ นี่ นี่ครับรากทุเรียน ครับมันจะขึ้นมานะครับอ่ามันจะอยู่ใต้ผิวดินลงไปนะครับ อ่าบางรากมันก็จะอยู่ผิวดิน ต่ำกว่าผิวดินนะครับ อ่าต่ำกว่าลงไปนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่รากนะครับ ถมไว้ อ่าเย็นนี้นะครับ เย็นนี้ผมก็ ก็จะเปิดนะครับ อ่าเปิดสปริงเกอร์ อ่าให้สักห้านาทีนะครับเปิดหัวแบบนี้แหละนะครับอ่าซึ่งเป็นหัวใบบัวนะครับเป็นหัว หัวฝักบัวนะครับหัวฝักบัว อ่าหัวกระจายสามร้อยหกสิบองศาครับ อ่าก็ปักไว้แต่ละต้นนะครับอันนี้ก็ ตรงนี้ อ่าส่วนต้นต้นนั้นก็ ตรงนั้นนะครับ อ่าสองหัวนี้นะครับ อ่ามันจะกระจายมาถึงกันนะครับอ่าเปิดแรงๆมันจะลงมาตรงที่ขอบโคกเลยนะครับแถวนี้มันจะเปียกเลย อ่าก็ถือว่าเปิดแรงนะครับผมเปิดให้ ให้ความความชุ่มนะครับอ่าให้ละอองน้ำเนี่ยมัน กระจายออกนอกนอกทรงพุ่มนะครับ แถวนี้มันจะเปียกหมดนะครับเนี่ยนะครับ แถวนี้เปียกหมดเลยนะครับ อ่าให้อยู่ที่ห้าสิบนาทีนะครับ กับอุณหภูมิที่ร้อนจัด อ่าอีกหน่อยนะครับอีกหน่อยใบทุเรียนมันก็จะจะตั้งขึ้นมานะครับ อ่าพอ อ่าเลยเลยบ่ายสามนะครับ อ่าบ่ายสามโมงกว่าๆอ่ามันก็จะขึ้นมานะครับ อ่าตอนนี้ถือว่าร้อนจัดอ่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ อ่าถือว่าสุดยอดเลยนะครับ อากาศ สภาพทั่วไปนะครับ กับการที่เรา ดูแลในเรื่องของอาการซันเบิร์นมานะครับ เกี่ยวกับการคลุมฟางที่ขอบโคก โดยการให้น้ำแบบชุ่มนะครับชุ่มเลยฝั่งนี้นะครับ ช่วงที่เป็นหน้าหนาวนะครับ ที่แสงตะวันมันเอียงเข้ามาฝั่งจากฝั่งด้านทิศใต้นะครับมันจะเอียงเข้ามาอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้โคกเนี่ยมันแห้งฝั่งนี้ แห้งไวกว่านะครับเราก็เปิดน้ำฝั่งนี้ โดยการใช้เวลาที่ยาวนานกว่า หัวสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งหัวสปริงเกอร์ตัวนี้ ร่มทุเรียนต้นนี้มันก็จะพาดมานะครับ ตรงนี้ก็จะ ไม่ได้ใช้เวลาที่ยาวนาน ตาม กับหัวนี้นะครับเหมือนหัวนี้ การให้น้ำนะครับ ตอนเย็นนะครับผมจะช่วยให้อีกสักห้านาทีนะครับเพราะว่าความชุ่มยังมีอยู่ แต่หน้าดินมันยังหน้าดินมันมันแห้งนะครับหน้าดินมันแห้ง ก็จะทำให้หน้าดินมีความ มีความชุ่มชื้นเอาไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ กับอุณหภูมิที่ร้อนนะครับตอนนี้โทรศัพท์ผมก็ร้อนอีกแล้วนะครับ ถือว่าร้อนมากๆนะครับตอนนี้ นี่ครับ ทุเรียนนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ